บางครั้งสิ่งที่เราเห็นก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปนะคะ อย่างหนังสือเล่มนี้เป็นต้น หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Lost and Found แล้วเหมือนว่า Jib กำลังอ่านกลับหัวอยู่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วถูกข้างแล้วต่างหากค่ะ
Could you whisper in my ear the things you wanna feel? I'll give you anything to feel it.
ในหน้านี้ผู้เขียนได้ยกคำพูดหนึ่งมา บอกว่า ผมไม่ใช่คนเดิม อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในแบบที่เคยเป็น ผู้เขียนได้กล่าวเล่าถึงประสบการณ์ที่เขาได้เคยไปอยู่ประเทศปารากวัยมาเป็นเวลาหนึ่งปี แล้วถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้วก็ตาม เขายังรู้สึกว่าประสบการณ์นั้นได้เปลี่ยนแปลงเขาจนเขามาเป็นเขาในทุกวันนี้ การที่เราได้ไปอยู่ในวัฒนธรรมอีกวัฒนธรรมหนึ่ง แล้วได้มีโอกาสมองวัฒนธรรมหนึ่งในฐานะคนนอก ทำให้เราได้มองระบบระบบนั้นได้ชัดเจนมากขึ้น เคยไหมคะเวลาที่เราให้คำปรึกษาเพื่อน หรือว่าใครมาเล่าปัญหาอะไรให้เราฟัง เราก็รู้สึกว่าเราสามารถมองได้อย่างถ้วนถี่ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง แล้วก็คิดว่าปัญหานี้มันแก้ได้ง่ายซะเหลือเกิน แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเป็นปัญหาของเราเอง มันกลับยากแล้วก็ซับซ้อนกว่าปัญหาเพื่อนนะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเขาได้เดินออกมาอยู่ในวงนอก เราก็มองระบบหรือว่าวัฒนธรรม วัฒนธรรมหนึ่ง ก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้เข้าใจมนุษย์ แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมนั้นก็ดีหรือว่าเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตในแบบอื่น ท่าโยคะในวันนี้นอกจากจะได้เรื่องความสวยความงาม ทำให้ใบหน้าเปล่งปลั่งเลือดฝาดแล้ว ก็ยังจะช่วยเป็นเหมือนคติสอนใจเป็นปริศนาธรรมที่ซ่อนไว้อยู่ในอาสนะ ในการมองโลกมุมกลับ ในการมองโลกในอีกมุมหนึ่งต่างจากที่เราคุ้นเคย ท่ายืนด้วยศีรษะค่ะแค่ได้ฟังแต่ชื่ออย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะก้าวไปสู่จุดที่ศีรษะอยู่ข้างล่างแล้วเท้าชี้ไปข้างบนเนี่ย เราก็ต้องผ่านหลายขั้นพอสมควรเลย มีเวลาค่อยๆฝึกแล้วก็มีขั้นที่จะค่อยๆได้ก้าวไปค่ะ ดังนั้นแล้วเราก็ใจเย็นๆแล้วก็ฝึกกันไปนะคะ ตรงไหนจะเป็นช่วงกึ่งกลางของกระหม่อมหรือว่าศีรษะด้านบนจ ริงๆก็จับหูค่ะ ใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างเนี่ยจับส่วนที่สูงที่สุดของหูไว้ แล้วเราค่อยๆไล่ขึ้นไป จนกระทั่งนิ้วชี้ทั้งสองข้างมาเจอกันพอดี จุดตรงกลางเนี่ยแหละค่ะ ก็คือจุดที่เราจะวางน้ำหนักลงไป เราจะประสานมือกันไว้ แล้วก็ยื่นปลายนิ้วก้อยออกมา ปลายนิ้วก้อยที่ยื่นออกมาจะเป็นเหมือนคานงัดที่จะคอยช่วยเราได้เวลาที่เราเลี้ยงน้ำหนักเวลาที่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ความกว้างของข้อศอกห่างจากกันเท่าหนึ่งช่วงไหล่พอดี แล้วก็วัดได้โดยการงอข้อศอกมาจับหัวไหล่ วางลงไป เช็คให้ข้อศอกตรงกันกับหัวไหล่ หลังจากนั้นประสานมืออย่างที่ได้ฝึกไปแล้ว นิ้วก้อยออกมา วาง ฝ่ามือลงไป นี่แหละค่ะวิธีการวาง วาง อุ้งด้านนอกของมือลงไป จำด้านบนของศีรษะได้ใช่ไหมคะ วางด้านบนของศีรษะลงไปค่ะ วางเสร็จแล้วเราก็ตั้งเท้า แล้วค่อยๆยกเข่าขึ้นมาช้าๆ ช้าๆ ดันข้อศอกลงไปยกเข่าขึ้นมา สังเกตหัวไหล่นะคะ แทนที่จะปล่อยตามสบาย เราดัน แขนลงไปด้วยเพื่อที่จะทำให้หัวไหล่แข็งแรง หลังก็ยืดตรงไว้นะคะ ค้างไว้เท่านี้ก็ได้ค่ะ เราก็ฝึกจากตรงนี้ก่อน ฝึกให้เลี้ยงน้ำหนักได้ก่อน ฝึกให้คุ้นเคยกับการที่มือประสานกันไว้ และแขนต้องรับน้ำหนัก ศีรษะรับน้ำหนัก ก่อนที่จะไปขั้นต่อไปนะคะ Jib มีแบบทดสอบที่จะให้ทำก่อนที่จะไปต่อค่ะ มาทำท่า ไม้กระดานกันค่ะ วางมือลงไปที่พื้น ยืดแขนตรง ให้หัวไหล่อยู่ตรงกับข้อมือพอดี ขาหลังก็แข็งแรงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ท่าทดสอบค่ะ ท่าต่อไปต่างหาก ถ้าเกิดว่าใครสามารถงอข้อศอกลงมา ลำตัวแนบกับพื้น ให้ข้อศอกอยู่เหนือข้อมือ ยืดหน้าอกมา แต่ว่าไม่ใช่หน้าอกหุบลงไปนะคะ ก้นก็ยกไม่เอาไม่เอานะคะ เราดันก้นลงไป ยกหน้าอกขึ้นมา ให้เป็นเส้นตรงพอดี ท่านี้แหละค่ะ ท่าทดสอบ ถ้าใครทำท่านี้ได้ เราไปต่อกันค่ะ ถ้ายังไม่ได้นะคะ กรอเทปกลับไป แล้วก็ฝึกในการที่จะถ่ายน้ำหนักจากมือไว้ แล้วก็เลี้ยงน้ำหนักไปข้างหน้าก่อนดีกว่า แล้วก็ฝึกท่านี้ที่เรียกว่าท่าจตุรังกาทุกวันทุกวันจนหน้าอก แล้วก็แขนหัวไหล่ค่อยๆแข็งแรงขึ้น ค่อยมาฝึกกันต่อค่ะ ส่วนคนที่เหลือตามมาเลยค่ะ ในขั้นต่อไปของท่ายืนด้วยศีรษะ เราจะใช้กำแพงเป็นตัวช่วยด้วย เหมือนท่าอูฐใช่ไหมคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ แค่แผ่นเรียบๆแค่นี้เนี่ยค่ะ เราก็เข้ามาใกล้ๆกำแพงดึงเสื่อเข้ามา หลังจากนั้นยืดขาเข้าไปค่ะ ฝ่าเท้าติดกับกำแพงเลย วัดดูสิคะว่าเข่าเราหยุดที่ตรงไหน ตรงเข่าเนี่ยค่ะ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ในใจ แล้วก็ยกตัวออกมาเดินกลับไป ทำวิธีการเหมือนเดิมเลย จำได้ใช่ไหมคะ วางข้อศอกลงไป หนึ่งช่วงหัวไหล่ มือประสานกัน ยืดแขนออกไป นิ้วชี้ นิ้วก้อยออกมา ใครจะเลื่อนเสื่อเข้ามาก็ได้นะคะ จะได้เท่ากัน โอเค ด้านบนสุดของกระหม่อมวางลงไปที่พื้น ยกขาขึ้นมา อย่าลืมนะคะ จำไว้นะคะว่า ฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้ คนที่ทำท่าจตุรังกาได้แล้วเท่านั้นถึงจะไปต่อนะคะ สำหรับคนที่จะไปต่อค่ะ ค่อยๆ ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้าง แล้วใช้ขาข้างนี้แหละค่ะ ยืดตรงๆไว้เลย ตรงที่สุด แล้วก็ยกส้นเท้าข้างหนึ่งมาสูงๆ สูงๆ เตะขาข้างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่งยกลอยขึ้นมา งอเข่า วางเท้าไปก่อน วางเท้าไป สาเหตุที่เราวัดหนึ่งช่วงเข่านะคะ เราจะได้วางเท้าเข้าไปได้ โดยที่ลำตัวยังยืดตรงอยู่ โดยที่เรายังจะใช้กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อขาอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา งอเข่าตรงกับสะโพกไม่ได้ ตัวก็จะเอียงไปใช่ไหมคะ อยากให้ตัวตรง งอเข่าไว้ ดันเท้าไป สังเกตนะคะว่า สังเกตหน้าอกนะคะ เราสามารถผ่อนคลายหน้าอกผ่อนคลายสะโพกไปได้ แต่ว่าน้ำหนักก็จะอยู่ที่ศีรษะมากเลยค่ะ เราดันมือลงไป ยกหน้าอกขึ้นมา ยกสะโพกขึ้นมาให้ลำตัวตรง กล้ามเนื้อใช้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าขา หน้าท้อง หน้าอก หลังจากนั้นก็ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้าง เอาเข่ามาให้เป็นแนวเดียวกันนะคะ ไม่ให้ออกไป เอาตรงกันเลย ค้างไว้ห้าลมหายใจ
พอครบห้าลมหายใจแล้ว ก็วางเท้าข้างนั้นไป ยกอีกข้างหนึ่งขึ้นมาแทน ห้าลมหายใจเหมือนกันค่ะ แล้วถ้าครบเมื่อไหร่ก็วางเท้า ถ้าใครอยากจะไปต่อนะคะ เราก็จะยกขาขึ้นมา แล้วดูซิว่าค่อยๆผ่อนน้ำหนัก ค่อยๆผ่อนน้ำหนัก ดันลงไปที่แขนเยอะๆ ใช้ขาตรงๆเลย ยกขาขึ้นมา ในท่านี้เท้าเราจะตรงเหมือนว่าเรายืนอยู่บนพื้นเลยค่ะ แล้วเราดันฝ่าเท้าขึ้นไป ยกขาขึ้นไปอย่างแข็งแรง หน้าท้องจะได้มีพื้นที่เบาๆ หน้าอกจะได้หายใจได้ หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆลงมาช้าๆ อาจจะค่อยๆงอเข่า แล้ววางตัวลงมาช้าๆ พักในท่าเด็กค่ะ วางเข่าไว้ หน้าผากวางลงผ่อนคลาย
หนึ่งในตำราที่สำคัญที่สุดของโยคะ หรือที่เรียกว่าโยคะสุตรานะคะ ก็จะกล่าวถึงข้อควรปฏิบัติของผู้ฝึกโยคะ หนึ่งในนั้นก็คือสัตยา ก็แปลว่าความจริง เกี่ยวเนื่องกับการที่พูดความจริงไม่โกหก ก็ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะมองให้ลึกไปกว่านั้นก็คือ การที่เราอยู่กับความเป็นจริง แล้วก็ยอมรับในความเป็นจริง อย่างใครที่ทำท่าจตุรังกาได้ ก็ยอมรับว่าทำได้ แล้วก็ไปต่อ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ ก็ต้องยอมรับว่าทำไม่ได้นะคะ เราก็อยู่กับขั้นของเราในวันนี้ เพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่ที่จะฝึกต่อไป ฝึกต่อไป ค่อยๆฝึกนะคะ อยู่กับความเป็นจริง ยอมรับสภาพร่างกายของตัวเอง ส่วนประโยชน์ของท่ายืนด้วยศีรษะนะคะ ลองดูนะคะ แล้วได้ผลเป็นยังไงก็เล่าให้ฟังด้วยค่ะ